ไป
ทำอย่างนี้ไม่ว่ากลับใครเข้าใจไหม
อ่าจบออกออกเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะแพ้แล้ว
เอายอมยอมแพ้เลย
ออกเลยออกเลย
โอ้โ
ยอมแพ้เลยยอมแพ้เลย
ยอมแพ้ยอมแพ้ยืน
ห กู
ยอม
นิ่งเลย
แตก
เลยต้องยอมเลยต้องยอมอะไรยอมเลยไม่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 ยอม
ยืนยืน
อย่าอย่านะไม่เกี่ยวนะ
ยอมเลยยอมเลย
อย่านะอย่านะยอมยอมยอม
ยอมเลยยอมเลย SoHo ยอมแล้วไปไปไป
ยอมคือยอมนะ
ไปไปวีแกนลิงกำจัดจุดอ่อนไปไป
อย่าลากนะอย่าลากนะ
แม่งเลย
ไปไปไปปล่อยเมาส์ปล่อย
ยืนเลย
อ้า
เมาส์ปล่อยเมาส์ ปล่อยเมาส์
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
จ๊อบเราสบายแล้วว่ะอย่างน้อยเราก็ไม่ไม่ได้ที่โหลอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อย่างน้อยอย่างน้อยเรา
ไม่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 จานจานโลกมันโหดร้าย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โลกมันโหดร้ายอยู่แล้วจานโลกมันโหดร้าย
ใครปาหินมาวะเนี่ยโอ้โห
ไม่มีไม่มีผมผมผมไม่ได้ปาไปทางนั้น
เฮ้ย
มันจะเอาต่อมึง
ผม
ไปแล้วเฮ้ยกดที่ขวา
เข้าตู้เข้าตู้มาตี้เข้าตู้มันจะเสียบ
อย่า
อ้า
แล้วมันจะเสียบแล้ว
อย่า
ต้องไปให้ไกลที่สุด
เฮ้ยตามมาตี้ไปตามมาตี้ไปตาม
โอ้
อ่ะจบแล้วไอ้ก๊อฟชนะก๊อฟมึงเนียนนะก๊อฟต้องเนียนไอ้เบสมึงปล่อยยืนที่นิ่งเลยเนียนนิ่งให้มันล้มไปเลยไอ้ก๊อฟมึงมึงรอมันแขวนแล้วมึงก็รอหลุม
มาตี้ไป มาตี้ชนะว่ะ รอหลุมรอหลุม นี่ไง
ซ้ายก๊อฟซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายทางเดินนี่แหละนี่แหละไป เย็ดแค่
เรียบเลย
ไปหกร้อยห้าสิบ
ผมไม่
วิ่งอ้อมมาหา
เฮ้ยจับโฟเอาละมึง
พอแล้วด่านนี้
หายใจไม่ออก
ลมหายใจไม่ออกมาเดอะโฮคันบี ไปแล้วจ้า อุ้ย
เฮ้ย
อะไรมีคนเกมเหรอ
วิ่งมาแล้ว
ลีเจียน
อีกแล้วเหรอลีเจียนอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยอีโอ้ยโอ้ยโอ้ยโห
เฮ้ย
ไปแล้ว
มันอยู่บ้านใหญ่มันอยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่มันอยู่บ้านใหญ่
เอออยู่บ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่ใช่มันอยู่บ้านใหญ่
เออมันอยู่บ้านใหญ่มันอยู่บ้านใหญ่มันอยู่บ้านใหญ่
แหมเกิดต้องเกิดด้วยกันอยู่บ้านใหญ่
เฮ้ย
มันอยู่บ้านใหญ่นะ
เฮ้ยเห็นกูวะ
อย่านะอย่านะ
มันอยู่บ้านฟ้ามันอยู่บ้านฟ้า
อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้านะ
เฮ้ยใครเนี่ยเมกเนี่ยใครเนี่ย อะไรคุณอะไร
ผมน่าจะเอา perk เดินไวมาว่ะ
อันตรายจากวะตรงนี้ จะไปยังไงดีวะเนี่ย
เอา perk เอา perk เดินไวมาเดินตรงแท้งน้ำเนี่ยแม่งไม่มีวันหาเจออ่ะ
พูดเป็นเล่น
คิดไม่ทัน
มาครับ ผมไม่เจอผมวิชานินจานารูโตะ
คิดแล้วอยู่บ้านใหญ่คิดแล้วอยู่บ้านใหญ่
ใช่เหรอ ชัวร์เปล่า
ใช่
โอเคผมว่าตรงเนี้ยเฮ้ยเฮ้ย หัวใจมันเต้นว่ะ
กูไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมาร์ตี้วิ่งอ่ะ
ผมสร้างรอยเท้าไง
เฮ้ย
ผมสร้างรอยเท้าให้มีความ
เฮ้ยใครใครอยู่ขอบแมปอะ
เฮ้ย
ให้มีความน่ากลัว
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดิอย่าดิ
ตามรอยเท้ามาปะวะ
ไปไปไปตามตามไปครับไป อุ้ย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  อุ้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้เฮ้ยจะเจอกูแล้วอยู่บ้านใหญ่โอ้ย
ใช่เหรอ เฮ้ยเห็นเห็นใครวะเนี่ยเสื้อขาวเมื่อกี้
นินจานารูโตะวะ
นินจานารูโตะ อ่าสวัสดีดันซี่ไปไหนเหรอ ดันซี่ไปไหนเหรอ <laughs> เจอเจอเป้าหมาย
กูกูว่า ไอ้เชี่ย
<laughs> อะไรแดนซี่หาอะไร
ใครจะใครจะปาหินมาใส่กูเนี่ย
แดนซี่หาอะไรอยู่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแดนซี่ แดนซี่ อุ้ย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  อุ้ย โอ้โห
<laughs>
<laughs> อุ้ยตื่นเต้นชิบหาย เฮ้ยแบบมันวนอยู่แถวนี้เนี่ยไปที่อื่น
มึงไปไกลๆกูเลยมึงมาทำไมเอาเอาเอา กูปาหินไอ้สัตว์ไป มึงมากูทำไม
เฮ้ยมีคนลงใต้ดินมีคนลงใต้ดิน
ใช่เหรอมีคนลงใต้ดินอ่ะใคร
ผมต้องโยนหินลงไปแล้วอ่ะพี่เอกโยนดิ
ไหน ใช่เหรอ
นู่นนู่นไปนู่นแล้วโอ้โห
เชื่อใจมาเต้นแรงจังวะตรงเนี้ย กูเกมไอ้เหี้ย อะไรวะ
ใจมาเต้นแรงจังวะ
มอบเลย มอบเลยครับ
ไปแล้ววะ
อะไรวะ
ไอ้กูโอเคแล้วไม่
มอบเลยครับ
เรียบร้อ
ไม่ไม่กูโอเคแล้วตอนนี้กู
ย
แต่
มอบเลยครับ
เรียบร้อ ย
อะไรอ่ะ โอ้โห นี่มันอะไรวะเขา
มอบ
อยู่ฝั่งนู้น
อยู่คนเดียวกับฝั่ง
เลย
อยู่ฝั่งนู้นคนเดียวด้วยนะ
อะไรเนี่ย
เกมเฉยอุ้ยโอ้ย
โอ้
เฮ้ยบาร์บีคิวเฮียแล้ว
บาร์บีคิว
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาไงดีวะ
ไม่มี
เรียบร้อยลาก่อนทุกคน ลาก่อนทุกคน ผมจะไปดูทุกคนว่าทุกคนไหวหรือเปล่า
จะปาหินจะปาหินใส่กู
ลีเจียมเนี่ยมันตัวเดิมมะวะ ผมลอยขึ้นสู่สวรรค์คาไลแล้ว มีคนแตกยัง
ยังไอเบนซ์มาหินใส่กูแน่เลยเมื่อกี้
ยัง
เมื่อกี้ใครปาหินใส่ผมป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า อุ้ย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 
ผมมองผ่าน
เชเดอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รู
อย่าอย่าอย่าคา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจอย่าคาใจ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เจอแล้ว
เฮ้ย
ไอ้
อ้
เรียบร้อยกูเป็นหวั
เหี้ยเอ้ย
า
ด
อ้า
เรียบร้อย
ยังไม่โดนตียังไม่โดนตี
เรียบร้อย
ไปออกไปไกล
เรียบร้
ไอ้เหี้ย
อ่
อยมอบเลย
เอ้ยแม่งรู้ว่ะ
เรียบร้อย
า
ไอ้สัตว์เอ้ย
เกมเกม
มอบ
รู้เยอะจังวะ
เกมเกม
บาร์บีคิวบาร์บีคิวนะ
เกม
What the fuck?
ไม่มีหรอก
กูใส่เก็บรอยเท้าไว้สัตว์เอ้ย
เกม
บาร์บีคิวมีบาร์บีคิว เอาโงกุลเรียบร้อยแตกโงกุล
เห็นเห็นเดี๋ยวเห็น
ไม่แตก ไม่เห็นไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกเห็นได้ไง
ไปแล้วไปทางโงกุลแล้ว
SoHo เขาอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่บอกไม่บอก
เอ้ยหลุด
เอ้า
เฮ้ยเอ้า
มอบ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 
ปาฏิหาริย์วะ เฮ้ย
มอบนะ
มอบ
ปาฏิหาริย์มันต้องมีปาฏิหาริย์ดิวะ
มันแทงมันจะเสียบมันจะเสียบ มันจะเสียบเปล่าระวังนะ
เบนซ์มันเสียบเห็นไหมเบนซ์มันเห็นเอ้าหู
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเรียบร้อยแตกหมด
อุ้ย
ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน
เรียบร้อยใครจะเป็นรายต่อไป
ไปหา
อ่า อะไรมึงอ่ะ
ไปหาไปหาพี่เอก
โอ้ยเหี้ยเบนซ์ไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรสัส
ไอ้มาร์ตี้ชนะอีกแล้วเหรอใช่เหรอวะ
ไอ้เบนซ์อ้าวอ้าวอ้าวยัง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  ยังยังแอร์อยู่แอร์อยู่แอร์อยู่น้องแอร์อยู่
เอาแล้วมึงทิ้งพันทำไมวะน้าโอ
ไม่รู้
้
ไม่รู้
อ่าอ่า มาร์ตี้ยังไง ทำไมอีกาบนหัวมาร์ตี้ไม่มันไม่บินนะ
อุ้ยเฮีย อย่าสงสัย
เพื่อนเดี๋ยวกูพาไปหา
อย่าสงสัย
เดี๋ยวกูพาไปหา เดี๋ยวกูพา
สงสัยหัวเทียน
เอ้
ไปหา
บอด
นู่นนู่นนู่น
ย
เอ้ย
เพื่อนเพื่อนกูพาไปหาเพื่อนตามกูมา ตามกูมา นี่นี่มันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
อยู่นี่ตรงนี้อยู่นี่กูว่าอูฟันดิกดิกแล้วเนี่ยโอ้ เออทางนั้นแหละเพื่อนทางนั้นเลย
ถูกถูกเดินไปเดินไปอีกามันบินเนี่ยตรงนี้แหละเอออีกามันเพิ่งลงนั่นแหละเออข้องใจไว้อีกามันเพิ่งบินลงมาไหมกะ
ทางนั้นแหละทางนี้เลยทางนี้เลย
ปาไปปาไปนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละตรงนั้นแหละปาไปเลย
อยู่ในอยู่ในระยะเสียง
เออ
เรียบร้อยปาไปแล้ว
เรียบร้อยแตก
ไอ้ขี้ขวาไปเลยวะ
ปาหิน ปาหินไปแล้ว
อ้า
เรียบร้อย เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะ
เอาดี
เรียบร้อย
ผมคือผู้ชนะ
เฮ้ย ได้ไงอ่ะ
สตรอง
เอาอะ มาดูผู้ชนะได้ลงหลุมไหม
ไม่ลงหลุมไม่ชนะ
ได้ลงหลุมเปล่า
โอ้อันนี้อันนี้เขาเอาหมดเลยย่อไวเดินไวเอาหมดเลยคนนี้เอาหมดเลย
คนไหนคนไหน
โซ่เนี่ยเอาเอาทุก perk เลย
ย่อไวเดินไววิ่งไวเย็นแค่ ไม่ไปว่ะ
คลิกขวาไปเลยวะ
ตอบไปเลยว่ะ มันเชื่อคนง่ายอย่างวะ
มีรอยเท้าด้วย
ไม่ทำไมตรงนั้นมันมีรอยเท้าอ่ะ
มัน perk perk ถ้าเกิด perk เดินไวจะเห็นรอยเท้าครับ
อ๋อคือปาหินไปแล้วรอยเท้ามันจะเกิดเนาะ
คือเราจะเห็นรอยเท้าตัวเองหมดเลยอะรอยเท้าที่เกิดจากการที่เราสร้าง
อ๋อ นั่นน่ะ หาหลุมหาหลุมหาหลุม ดู skill การหาหลุมของ SoHo นะฮะ
บ้านฟ้าแล้วบ้านฟ้าแล้ว
น้องๆดูไว้ครับผม บ้านฟ้าจริงๆช็อตเนี้ย
บ้านฟ้าแล้ว
ไม่มี เฮ้ย
ขวา
ขวาขวา
ขวา ขวาไปไหนขวา
เจอแล้ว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 
โอ้โห สุดว่ะ
หูฟังใกล้พังแล้วกูว่า
ได้ยินแล้วคุณนึกว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งเฉย คุณต้องไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่
หกร้อยอีกแล้ววะ ชาเจกู
ไอ้เหี้ยเกมแม่งบั๊กแน่ๆเลยเกมเนี้ย
What the fuck?
รอบก่อนหกร้อยห้าสิบรอบนี้หกร้อยสามสิบสาม โอ้ อะไรวะ
มีคนแต้มหกร้อยอีกแล้ว
ทุกคนผมไปแล้ว
เล่นอะไรกันน่ะ
เอกว่ะ